สวัสดีครับทุกคนผมโนจากช่อง Into Channel นะครับ คลิปนี้นะครับผมจะมารวมวัตถุดิบอีเวนต์การ์เดียนลูเซียนะครับผมอีเวนต์เนี่ยผมก็เอา ID เนี่ยสุ่มไปนะครับประมาณ 5,000 กว่า ไม่ปิดการ์ดในอีเวนต์เลยนะ ผมก็เลย อัพมารวมนะครับเผื่อจะได้การ์ดนะครับการ์ดแถวล่างเนี่ยในอีเวนต์เนี่ยที่มันดีๆบ้างนะครับ ผมก็อัพไปประมาณนะครับ10 คู่นะครับ10 คู่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่า 10 คู่เนี่ยผมจะได้อะไรบ้างนะครับ โอกาสที่จะได้นะครับก็มีการ์เดียนลูเซียสโนควีนอิซาเบลเซียลี่ดาร์กเลนโอ้โหดาร์กเลนนี่อยากได้นะอาชานะครับดาร์กโอลินเจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้า เขามิวชิตจันเจ้ากับแรปเปอร์แจ็คสันเนี่ย3ตัวล่างเนี่ยผมคิดว่ามาแน่นอนครับ อ่ะเริ่มนะคู่ที่1นะครับผม อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้านะครับผม คู่ที่2นะครับ อะไรเนาะ เกลด้าอีกแล้ว คู่ที่3นะครับคู่ที่3จันเจ้านะครับจันเจ้า คู่ที่4นะครับคู่ที่4อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย เจ้าหญิงน้ำแข็งเกลด้านะครับ คู่ที่5นะครับผม จันเจ้าอีกแล้วเอ้ย จะได้อะไรดีๆบ้างไหมเนี่ยคู่ที่6นะครับคู่ที่6ไป เลนนะดาร์กเลนนะได้ไหม จันเจ้าอีกแล้วนะครับจันเจ้าอีกแล้วคู่ที่7นะครับคู่ที่7อะไรเนาะคู่ที่7เนี่ย จันเจ้าอีกแล้วโอ้ยตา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 ย คู่ที่8นะครับคู่ที่8อะไรเอ่ยอะไรเอ่ย จันเจ้านะครับผม คู่ที่9นะครับผมไป จันเจ้าโอ้ยมาได้จันเจ้า คู่ที่10นะครับคู่สุดท้ายแล้ว <laughs> จะได้การ์ดแถวล่างสักตัวไหมเนาะอาชาก็ได้นะเลนก็ดีเซียวลี่ก็โอเคเลยสโนว์ควีนก็เยี่ยม ส่วน การ์ดใหม่ก็ดี <laughs> จะได้เอามารีวิวอ่ะมาคู่สุดท้ายนะครับไป แรปเปอร์แจ็คสันโอ้โห รวมได้แต่เกลือนะครับผมไม่ได้การ์ดดีๆเลยโอเคยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับถ้าใครรวมขอให้โชคดีเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วบ๊ายบาย